ข้างในนี้เราเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาสอนสร้างสปริงบอร์ดนะคะ ที่เราเคย
ต้นคุณนะ
cast เกม Minecraft ไปนะคะ ในคลิปที่แล้วเนาะอันนี้เราจะมาสอนสร้างนะคะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนบลาบลาบลาก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเค เราก็จะมาเข้าไปนี่ แบบที่ โอเค มันอยู่แบบนี้แหละ โอเคนะ
บอที่สี
นี่นะ
ดำๆอ่ะ
เดี๋ยวก่อน โอเคโอ้ยมืดแล้ว
จิ้มวะ
เดี๋ยว ยังไม่ได้จุดไฟเลยอะ มืดมากเอาเจอแล้ว
ไม่ใช่ดอกหมูหยอง
ไม่ไหน
โอเค นี่ค่ะ เดี๋ยวเราขอนอนไป นอนก่อนนะคะ ให้มันแบบว่าตื่นมาแล้วมันก็จะได้เป็นตอนกลางวันเลย จะได้สร้าง แบบว่าไม่มีอุปสรรค ก็ต้องรอมันโอเค
อุ้ย
เสร็จแล้ว
ไวแท้
ถ้าไม่แดก
นี่แล้วก็ยัง
แดกหมดเลย
เดี๋ยว
เอาไปเลย
วิธี
พี่ให้
อย่างแรกนะคะ เราก็จะต้องเตรียม อย่างแรกก็เตรียมอยู่ไหนนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงอ๋อไม่ใช่ ใช่ไหมไม่ใช่หรอก อยู่อ๋อนี่ไงปึ๊บ หนึ่งอัน อย่างที่สองก็มาเป็นขาอันนี้ หนึ่งอัน ที่สองก็เป็น ตา
ไม่ได้
อันที่สามเป็นอะไรนะ
ไม่ได้
สีดำ เอ้ย สีขาว โอ้ย เป็น บล็อกสีดำ อันที่สี่เป็นนี่นะ
พี่พลอย
เป็นนี่สี
นี่ก่อน
พี่มีแฟนชื่อตัด
ขาวโอเคนี่ค่ะ
เรา
ก็จะ
เป็นโรงเรียนบ้าน
ตรงนี้ก็จะเป็น
ซึ่งแบบผม
อันนี้สี บล็อกสีดำ โอเคค่ะ หาพื้นที่สร้างพื้นที่ โอ้ย
ฮะ
นี่นะ ตรงนี้นะ แล้วก็วางอันนี้ไป อุ้ย วางไป เอ้า วางข้างบนนี้นะ วางบนนี้ วางข้างบนของไอ้เจ้าตัวนี้ โอ้ย โอเค พอได้แล้วเราก็วางมา ประมาณสัก5บล็อก 6 บล็อกแหละ
ต้มไข่
1 2 เอ้ย
เด็ก
3แล้ว 4
มานั่งเรียนมันนี่
5 5 6 โอเค
เออ
แล้วก็ เป็นนี่
เราลองไว้ดีๆด้วยของเราเนี่ยในโรงเรียนของเรา
โอเค นี่ค่ะ แล้วก็
แบบ
มาต่อสัก 5 หรือ 4แหละนะ 1 2 3 4 4 5 โอเค แล้วก็มาต่ออีก 5 นะคะ 1 2 3 4 5 เอาถอยหลังมา 5 ครบแล้ว แล้วก็ให้มันเชื่อมต่อติดกันเลย โอเค แล้วก็ โอ้ย เพิ่มตรง นี้ ให้มันสูง โอเคค่ะ แล้วก็วางไอ้เจ้าตัวนี้ไปเราไม่รู้ชื่อมันนะเราลืมชื่อมันอะ ตอนแรกเพื่อนบอกแล้วนะแล้วทีนี้เราลืมชื่อมัน ลืมชื่อเจ้าตัวนี้ เห็นนะให้มันเป็นแบบว่าอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ให้มัน ครบเลยนะคะ แล้วก็วางสีขาวตรงนี้ลงไป
เจ้ามีปัญหาบ่อย
นี่นะ
พี่เขาชอบตบกันเรื่องแฟน
นี่นะ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ทุกวันนี้มีปัญหาบ่อยมากเลยใช่ไหม
ผิด นี่นะ ปึ๊บ
ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
ก็
แต่เพิ่งมีเมื่อวานเนี่ย
วางไปนี้
มีอะไร ต่อยกัน อะไรที่ต่อยกัน มีปัญหา
โอเคเสร็จแล้วนะ
มีปัญหาเรื่อง
อันนี้เสร็จ
ไม่รู้
เรียบร้อยแล้วเราก็จะมา
เมื่อวานนี้ อย่าไปยุ่งเลย
สร้างเป็นที่กระโดดลงมาเลย
เดี๋ยวมันจะมีเรื่อง เดี๋ยวเขาจะ
นะ
เอาเองไปขายป่ะ
นี่นะ
เมื่อวานนี้เห็นรถเขาลมไหม
เอาขนาดนี้ก็พอนะ
เห็น ปีอยู่ลม รู้ว่ามาไขลมแล้วรถก็รู้ด้วยว่าคันไหน ใช่ไหม สีแดง
เอาลงไปอีกหน่อยนึง
ใช่ แล้วคันไหนชน ปีอัพ ของใคร ไม่รู้จัก
โอเคขนาดนี้ก็พอแล้วนะ แล้วเราก็มา ตรงนี้ ตรง นี้ต่อแล้วก็
ชอบ เจ็กผี ลาก
นี้แล้วก็มาตรงนี้อีก
ลากหมอน่ะ ตัวหมอกระเด็นเลยอะ
ปึ๊บ ปึ๊บโอเค
กระเด็นแล้วอยู่ใต้ต้นไม้
พอเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็โอ้ยเดี๋ยว
เอ้ยไกลไหม
ขอลงไปเช็คความแน่นหนาสักนิด
ไกล หน้าโรงเรียนบอดบ้านบอมเอ้ยบ้านสวนเลย
นึง ตรงนี้เราก็จะ
วิทยานะ แต่ไม่ใช่บำเน็ตนะ
ปิดไป อ้าว อะไร
มีพี่โอ้โหยังหล่อ น่ารักด้วยมีทุกคนหล่อๆมา มีทุกคนหล่อๆมาแซวพี่อะแบบ
ขึ้นมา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 
อะไรน้องคนนี้น่ารักแท้
นี่โอเค
อะไรวะนี่นะ
พอเสร็จแล้วนะคะแล้วก็จะมา
แบบชอบแกล้งพี่อะใช่ไหม แล้วแบบ
ปึ๊บ
วันนี้ก็เจอมา
ยืนไปโอ้
แบบตอนนั้นอะพี่อยู่เนี่ย
ยืนไม่อยู่ค่ะเพื่อ
มันเป็นระเบียงเนาะถ้าพี่เป็น
อย่างนี้นะ ถ้าได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ขอโทษด้วย
นี่
วันนี้พี่มาเล่นด้วยโอเคกระโดดลงไป
ไม่เป็นระเบียงเป็นระเบียงเนาะ
บึ้งเด้งขึ้นมาแล้วดึง
น้องน้องน้องใจเย็นน้องใจเย็นว่ะ
ดึงดึงดึงโอเคค่ะ
พี่ก็นั่งแล้วพี่ก็หัวเราะ
อันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างสปริงบอร์ดแบบง่ายๆนะคะ
แล้วพี่ก็ขึ้นไปอีก น้องน้อง ใจเย็นน้องพอขึ้นสามเนาะพี่ขึ้นไป
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ
น้องน้องน้อง พี่บอกจ๋า
ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย